เทค
อืม
จับเลยจับคำพูดจับ
ใช่
สีหน้าแววตาที่พูด บอกโอ้ดีครับคุณตาคุณลุง ขอใหม่อีกรอบอย่าอย่าไปทำ
อืม ครับ
เพราะอารมณ์ที่คุณตา พูดซ้ำนั้นเริ่มเกร็งแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับ
มันไม่ธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นในความเป็นธรรมชาติของคนที่มาจากภาพไปตัดต่อเองดิ
อ่า
นะครับไปทำเองไปตัดต่อเอง
อืมอืม
มันจะไปเทคไปอะไรไม่ได้
ตอนนี้ก็คุยไปเรื่อยๆเป็นธรรมชาติไป
มัน อ่า คือคือคือผมเองเหมือนกันนะฮะถ้าถ้าเทคผมผมก็เริ่มจะพูดซ้ำ
ครับ
ก็ก็รู้สึกไม่เป็นธรรมชาติ
ครับ
การการพูดคุยกันเนี่ยนะฮะผมว่ามันให้เป็นธรรมชาติมีเสน่ห์กว่า และมันได้ไอ้ลึกๆนะของคนที่อยากพูดนะอยากระบายอยากพูดในเรื่องเกี่ยวกับวิถี ความเป็นมาของชีวิตที่มีหน้าที่ปั้นดินเราก็พูดเรื่องการปั้นเพราะการปั้นเนี่ย มัน เวลาเราปั้น ด้วยใจเนี่ย มันสงบนะฮะแล้วมันไม่มีอะไรเข้ามา
อืม
มาสะดุด อ่าการทำหน้าที่ไม่ว่าอาชีพอะไรนะครับ ผมว่าการทำหน้าที่เนี่ยมันจะเป็นเป็นเป็นถ้าเราศรัทธาแล้วเนี่ยมันมันมันลื่นมันสงบมันเย็น แล้วทำได้ดีนะถ้าตราบใดถ้ามีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยว หรือมีบุคคลอื่นที่เข้ามาแล้ว ไม่ถูกจริตพอไม่ถูกจริตปั๊บเนี่ยถ้าเป็นเรื่องผลประโยชน์แล้วเนี่ย ความสงบเย็นที่การทำหน้าที่เนี่ย มันไม่ราบรื่นแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะเพราะการทำงานเหล่านี้มันต้องมาจากใจทั้งหมดเลย อ่าเหมือนเราสอนใครเนี่ยเราเอาใจสอน
ครับ
อ่าอย่าเอาความรู้ความสามารถอ่าเอาใจสอนพอใจสอนเนี่ยผมว่าจินตนาการของคนเนี่ย มันมีพลังมากแล้วมันทำให้มันพูดถึงความความความรู้ความสามารถเนี่ยเก่งเนี่ยแต่มันขาดขาดสมอง ขาดจินตนาการขาดความเข้าใจเพื่อนมนุษย์เนี่ยไม่เข้าใจชีวิตเนี่ยผมว่ามันก็อย่างนั้นแหละนะมันก็ไม่มีความมั่นคงนะเพราะเพราะอะไรที่มันมาจากศรัทธาเนี่ย มันไปได้ได้ตลอดนะฮะแล้วไม่รีบร้อน คืออย่าไปเร่ง
ครับ
อ่า
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นความรู้สึกที่ผมอยู่กับช่างครับช่างปั้นที่ ผมจะ เคารพนะในสถานที่ จะเป็นดินทรายเป็นดินเป็น ลงมงลงหญ้านะผมจะจะจะต้องนิ่งแล้วจะต้อง
อืม
ค่อยๆนั่งค่อยพูดคุยข้อเบาลงและการเคารพสถานที่มันฝึก ผมคิดว่าหลายๆชีวิตที่เข้ามาเนี่ย ผมพยายามมองเขาเนี่ยไม่ว่าไปที่ไหนก็ตามนะขอเคารพสถานที่ นะไปเที่ยวภูเขาแม่น้ำไปเที่ยวป่า ต้องเคารพสถานที่ครับ เพราะว่ามันอันตรายทั้งนั้นแหละฮะถ้าไปเที่ยวที่
ครับ